เมื่อฮังการีสมาชิกคนสำคัญของนาโตและ อี ยู ออกมาเปิดโปงข้อมูลสุดช็อกว่ายูเครนกำลังวางแผนหักหลังพันธมิตร ด้วยการใช้วิกฤตพลังงานเป็นอาวุธทางการเมือง โดยการแอบปิดวาล์วน้ำมันท่อส่งหลักจากรัสเซีย เพื่อหวังผลให้รัฐบาลฮังการีล่มสลายก่อนการเลือกตั้งใหญ่ งานนี้ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมันขาดแคลน แต่มันคือการประกาศศัตรูทางอ้อม ที่ผู้นำฮังการีถึงกับลั่นวาจาว่า ใครที่ทำแบบนี้ไม่ใช่คู่แข่ง แต่คือศัตรู เรื่องนี้มันลึกซึ้งและอันตรายกว่าที่ตาเห็น คุณผู้ฟังครับ ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงสงครามในยูเครน เรามักจะเห็นภาพของการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน แต่ในความเป็นจริงมันมีสงครามซ้อนสงครามที่รุนแรงไม่แพ้กัน นั่นคือสงครามท่อส่งน้ำมันครับ ฮังการีเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล การจะเอาน้ำมันมาใช้เลี้ยงเศรษฐกิจและประชาชนต้องพึ่งพาท่อส่งน้ำมันขนาดยักษ์ที่ชื่อว่าดรูสบาหรือที่แปลว่ามิตรภาพ ซึ่งลากยาวมาจากรัสเซียผ่านแผ่นดินยูเครนเข้าสู่ฮังการี ท่อนี้เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงหัวใจของชาวฮังการีนมาหลายทศวรรษ แต่ตอนนี้เส้นเลือดนี้กำลังถูกบีบครับท่ามกลางบรรยากาศการเลือกตั้งที่กำลังร้อนระอุในกรุงบูดาเปสต์ รัฐบาลฮังการีเริ่มจับสัญญาณได้ว่าการหยุดชะงักของน้ำมันในช่วงหลังไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่เรื่องทางเทคนิค แต่ทางฮังการีมองว่าเป็นการก่อวินาศกรรมทางการเมืองที่ถูกคำนวณมาอย่างดี เพื่อเขย่าเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บาน เรื่องนี้อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ฮังการีหันหลังให้ยูเครนถาวร ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกว่าข้อกล่าวหานี้รุนแรงขนาดไหน แล้วทำไมฮังการีถึงต้องเร่งตุนทองคำและอาวุธแบบผิดปกติ ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน News Vista ในการแกะรอยความขัดแย้งระดับโลกมาเสิร์ฟให้ทุกคนครับ เอาละครับ เรามาไล่เลียงเหตุการณ์ที่กำลังร้อนระอุนี้กันครับ ข้อมูลนี้ผมอ้างอิงมาจากรายงานสถานการณ์ในยุโรป และคำสัมภาษณ์ล่าสุดของคณะรัฐมนตรีฮังการีครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ปีเตอร์ซิยาโท รัฐมนตรีต่างประเทศของฮังการีออกมากล่าวหาแบบพุ่งเป้าตรงไปที่กรุงเคียฟเลยครับ เขาบอกว่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้และรัฐบาลยูเครนกำลังเล่นเกมอันตราย ด้วยการจงใจขัดขวางการกลับมาส่งน้ำมันดิบผ่านท่อดรูสบาทั้งๆที่ระบบท่อส่งนั้นซ่อมแซมเสร็จแล้วและพร้อมใช้งานเต็มรูปแบบ ซิยาโทยืนยันว่านี่ไม่ใช่ปัญหาทางเทคนิค แต่เป็นคำสั่งทางการเมืองทำไมต้องทำตอนนี้ คุณผู้ฟังต้องเข้าใจบริบทตรงนี้ครับ ฮังการีกำลังจะมีการเลือกตั้งรัฐสภาในวันที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งถือเป็นเดิมพันสำคัญของพรรคฟีเดสของนายกวิกเตอร์ออร์บาน คู่แข่งของเขาคือพรรคฝ่ายค้านที่ชื่อว่าทิซา ซึ่งมีแนวโน้มโปรยุโรปและโปรยูเครนมากกว่า รัฐบาลฮังการีเชื่อว่ายูเครนพยายามใช้ท่อส่งน้ำมันเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง เพื่อบีบให้ราคาพลังงานในฮังการีพุ่งสูงขึ้น สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน พอประชาชนเดือดร้อนก็จะโกรธรัฐบาล แล้วหันไปเทคะแนนให้ฝ่ายค้านแทนนี้ นี่คือข้อกล่าวหาเรื่องการแทรกแซงกิจการภายในผ่านวิกฤตพลังงานครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่มากในทางการทูต
แต่ความเดือดมันไม่ได้หยุดแค่เรื่องน้ำมันครับ จุดพีคจริง ๆ มันอยู่ที่คำพูดของนายกรัฐมนตรีออร์บานเองครับ ล่าสุดในการปราศรัยและให้สัมภาษณ์ เขาได้ระเบิดอารมณ์และเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจหลายเรื่อง โดยเฉพาะประเด็นเรื่องคนเชื้อสายฮังการีที่อาศัยอยู่ในยูเครนครับ ออร์บานเปิดเผยความว่าในแคว้นทรานส์คาร์เพเทีย ซึ่งเป็นพื้นที่ในยูเครนที่มีชาวฮังการีอาศัยอยู่เยอะมาก คนกลุ่มนี้กำลังถูกคุกคามอย่างหนักครับ ออร์บานใช้คำพูดที่สะเทือนใจว่า เราไม่ได้ป่าวประกาศเรื่องนี้มากนัก เพราะพวกเขาโดนคุกคามหนักพออยู่แล้ว แต่เรากำลังบันทึกทุกอย่าง ไว้เขาสลัดเรื่องงานนี้ต้องระเบิดออกมาในที่สุด เขาระบุนะครับว่ามีรายงานเรื่องการเกณฑ์ทหารแบบบังคับ หรือ forced conscription ที่โหดร้ายทารุณเกิดขึ้นกับคนเชื้อสายฮังการี มีกรณีที่คนถูกทุบตีจนเสียชีวิต หรือคนที่สุขภาพไม่ดีก็ถูกลากตัวไปรบโดยไม่สนอะไรทั้งสิ้น ออบานย้ำเสียงแข็งว่า สิ่งเหล่านี้จะไม่ถูกยอมรับให้เกิดขึ้นเงียบๆได้ เรากำลังบันทึกทุกเหตุการณ์ เรามีหลักฐาน และทุกอย่างจะมีผลตามมาในเวลาที่เหมาะสม
คำว่ามีผลตามมาในเวลาที่เหมาะสม หรือ consequences in due time นี่แหละครับ คือคำเตือนที่น่าขนลุกที่สุด แปลว่าฮังการีกำลังสะสมบัญชีแค้นและรอเวลาเช็คบิลคืนแน่นอน และเมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์ในอนาคตกับยูเครน ออบานประกาศจุดยืนที่ชัดเจนจนสะเทือนไปถึงกรุงบรัสเซลส์ครับ เขาบอกว่ายูเครนไม่ควรได้รับอนุญาตให้เขาเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป เขาให้เหตุผลที่น่าสนใจมากสองข้อครับ ข้อแรกคือเรื่องสงคราม ออบานมองว่าถ้าเราเอายูเครนเข้ามาเป็นสมาชิก เราจะถูกลากเข้าสู่สงครามทันที แม้ว่าตอนนี้อาจจะมีการคุยเรื่องสันติภาพ แต่ใครจะการันตีได้ว่าแนวรบยาว หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรนั้น จะไม่ปะทุขึ้นมาอีกใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า และถ้าวันนั้นยูเครนเป็นสมาชิก อี ยู แล้ว สมาชิกทุกประเทศรวมทั้งฮังการี จะต้องถูกลากเข้าสู่ความขัดแย้งโดยอัตโนมัติ ต้องส่งเงิน ส่งทหาร ส่งอาวุธ ซึ่งออบานบอกชัดเจนว่าฮังการีไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย เหตุผลข้อที่ สอง คือเรื่องปากท้องครับ ออบานบอกว่าถ้าปล่อยให้ยูเครนเข้า อี ยู เกษตรกรฮังการีตายแน่นอน เพราะสินค้าเกษตรจากยูเครน ผลิตภายใต้กฎระเบียบที่หลวมกว่า ต้นทุนถูกกว่า แต่คุณภาพต่ำกว่า จะทะลักเข้ามาตีตลาด จนเกษตรกรท้องถิ่นและผู้ผลิตรายย่อยอยู่ไม่ได้ ดังนั้นข้อเสนอของออบานคือ ยูเครนควรจะเป็นแค่พันธมิตรทางยุทธศาสตร์ หรือ strategic partner เท่านั้น คือค้าขายกันได้ แต่ไม่ต้องมาผูกมัดทางทหารหรือเศรษฐกิจจนแยกไม่ออก แต่สิ่งที่ดุเดือดที่สุด และเป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้ คือตอนที่เขาพูดถึงเรื่องความมั่นคงทางพลังงานครับ ออบานกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ตราบใดที่ยูเครนยังเรียกร้องและยุยิงให้บรัสเซลส์ตัดฮังการีออกจากพลังงานราคาถูกของรัสเซีย ผมต้องขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้ แต่ยูเครนคือศัตรูของเรา
คุณผู้ฟังไม่ผิดครับ ผู้นำประเทศสมาชิกนาโตเรียกประเทศยูเครนว่าเป็นศัตรู หรือคำว่า enemy เลย ออบานอธิบายว่า ใครก็ตามที่พยายามจะตัดท่อเลือดทางเศรษฐกิจของฮังการี คนนั้นคือศัตรู เพราะถ้าไม่มีน้ำมันและก๊าซจากรัสเซีย คนฮังการีจะต้องจ่ายค่าไฟแพงขึ้นมหาศาล เขายกตัวเลขมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยครับว่า ทุกวันนี้คนฮังการีจ่ายค่าสาธารณูปโภคเฉลี่ยปีละ สองแสนห้าหมื่น โฟรินต์แต่เพื่อนบ้านอย่างโปแลนด์หรือเช็กที่คว่ำบาตรรัสเซียตามคำแนะนำของยุโรป ต้องจ่ายสูงถึง แปดแสน หรือบางทีเป็น หนึ่ง ล้านโฟรินต์ นี่คือส่วนต่างมหาศาลที่รัฐบาลฮังการีพยายามปกป้อง และเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยอมหักกับยูเครนและขัดใจ อี ยู นอกจากนี้ออบานยังวิเคราะห์อนาคตของยูเครนไว้อย่างน่ากลัวครับ เขาบอกว่าอนาคตของยูเครนนั้นยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน เขาไม่เชื่อว่ายูเครนจะเอาชนะรัสเซียได้ และผลักดันกลับไปถึงมอสโกได้ และเขาก็ไม่แน่ใจว่ารัสเซียจะยึดยูเครนทั้งหมดไหม แต่สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือ ยูเครนจะกลายเป็นดินแดนไร้การปกครอง หรือ ungoverned territory หรือกลายเป็นอัฟกานิสถานแห่งยุโรปครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ประเทศที่มีกองทัพขนาดมหึมา ที่ออบานใช้คำว่า monstrously large army ที่ถูกขุนให้อ้วนพีด้วยเงินและอาวุธของยุโรป ถ้าวันหนึ่งไม่มีรัฐบาลที่เข้มแข็งควบคุม หรือเศรษฐกิจพังทลาย กองทัพนี้จะเป็นภัยคุกคามต่อใคร
ออบานบอกว่าเราต้องกลัวไหมว่าวันหนึ่งสิ่งนี้จะหลุดการควบคุม และยูเครนจะกลายเป็นภัยคุกคามต่อฮังการีเสียเอง ยิ่งมีข่าวลือว่าผู้บัญชาการยูเครนบางคนเคยหลุดปากขู่ว่า ถ้าจำเป็นกองทัพยูเครนสามารถบุกถึงบูดาเปสต์ได้ในไม่กี่ชั่วโมง ยิ่งทำให้ฮังการีระแวงหนักครับ และนี่คือนัยสำคัญที่สะท้อนผ่านการกระทำของรัฐบาลฮังการีในช่วงหลัง ออบานเปิดเผยว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ฮังการีในตอนนี้ ถือครองทองคำสำรองและเงินตราต่างประเทศมากที่สุดในประวัติศาสตร์ และทุ่มงบประมาณซื้ออาวุธทันสมัยมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันครับว่าเรื่องนี้บอกอะไรเรา ข้อแรก เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าพลังงานคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ยูเครนรู้ดีว่าตัวเองกุมก๊อกน้ำของยุโรปกลางอยู่ และพร้อมที่จะใช้มันเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง แม้ว่าจะเป็นการบีบคอเพื่อนบ้านก็ตาม ข้อ สอง มันชี้ให้เห็นว่าความเป็นเอกภาพของยุโรปเป็นแค่ภาพลวงตา เมื่อถึงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน ทุกประเทศจะเลือกความอยู่รอดของตัวเองมาก่อน ฮังการีเลือกที่จะถูกมองเป็นแกะดำดีกว่าต้องให้ประชาชนตัวเองหนาวตายหรืออดตายเพราะค่าไฟแพง ข้อ สาม การสะสมทองคำและอาวุธของฮังการีเป็นสัญญาณเตือนไฟล่วงหน้าที่น่ากลัวครับ การมีทองคำและอาวุธของตัวเอง คือหลักประกันเดียวที่เชื่อถือได้ที่สุดในยามวิกฤต สรุปนะครับ เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างฮังการีและยูเครนเรื่องท่อส่งน้ำมันรุสบา ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุทางการค้า แต่มันคือเกมการเมืองระดับชาติ ที่มีเดิมพันเป็นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีฮังการี และความมั่นคงทางพลังงานของยุโรปกลาง ฝั่งฮังการีมองว่ายูเครนคือภัยคุกคามที่จ้องจะทำลายเศรษฐกิจ และลากพวกเขาเข้าสู่สงคราม จนถึงขั้นประกาศว่าเป็นศัตรูในบริบทของความมั่นคงทางพลังงาน
ขณะเดียวกัน การที่ฮังการีเร่งตุนทองคำและอาวุธ ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าโลกของเรากำลังเข้าสู่ยุคที่ไม่มีใครไว้ใจใครได้ แม้แต่เพื่อนบ้าน และในที่สุดผู้ที่เจ็บปวดที่สุดก็คือประชาชนตาดำๆที่ต้องรับภาระค่าครองชีพ หรือถูกเกณฑ์ไปรบในสงครามที่พวกเขาไม่ได้ก่อ คุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ คิดว่าฮังการีทำถูกแล้วที่ปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง หรือคิดว่ายูเครนมีความชอบธรรมที่จะใช้ท่อน้ำมันเป็นเครื่องมือต่อรอง ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดูแล้วครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เสมอ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมเคนคนนี้ต้องขออภัย ในยามสงคราม ความจริงคือสิ่งแรกที่ตาย และมิตรภาพคือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ สวัสดีครับ